สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันสิ้นเดือนวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับ
คริปโตผู้ลวงทิศทางการลงทุน
ก็มาดูสถานการณ์ของคริปโตนะครับ ยังเห็นว่ามีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับ โดยคริปโต BTC ที่เป็นเงินบาทไทย ที เอช บี นี่นะครับ ก็ยังคงบวกขึ้นมาอยู่ สามล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ราคาบวกขึ้นไป สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ แล้วก็ BTC ยู เอส ดี นะครับ ก็ บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ห้า ดอลลาร์ โดยบวกอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นั่นเองครับ ยังคงเป็นสัญญาณบวก แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ตอน หรือตอนเช้าๆของเมื่อคืนก็คือประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับ ราคาของดาวโจนส์ก็ยังคงบวกนะครับ ราคาของดาวโจนส์บวก แต่ว่าพอหลังจากปิดตลาดมา ก็ติดลบไปเล็กน้อยคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ เจ็ดสิบเอ็ด จุดนะครับ ยังเป็นสัญญาณติดลบอยู่นะครับ ก็อ้างอิงว่าถ้าดาวโจนส์วันนี้ติดลบ ตัวคริปโตก็คงจะต้องบวกเล็กๆน้อยๆหรือ อาจจะลบในช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับ แต่ว่า มันก็คือยังไม่แน่นอนนะครับสำหรับสำหรับ ดาวโจนส์นะครับแต่ว่าเราก็อ้างอิงซึ่งกันและกันให้รับทราบกันไว้ก่อนครับ แต่ว่าสัญญาณอันดีนะครับ ราคาต่างๆก็ดูเหมือนว่ายังคง ไม่บวกไม่ลบเท่าไหร่ยังคงไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ถ้า BTC ตอนนี้เป็นสัญญาณบวกจะเป็นสัญญาณบวกแนวโน้มใด ยังคงยืนยันคำเดิมไหมว่า ราคานะครับยังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไป อันนี้เราวาดไว้หลายวันแล้วนะครับว่า ถ้าราคานะครับยืนเหนือเส้น เทรน line นะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่เรากำหนดขึ้นมา ถ้าราคาขึ้นเหนือแสดงว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับแล้วมันเด้งขึ้นไป แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ ว่าจังหวะยังคงชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะกลับขึ้นไป ความสำคัญของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือต้องดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีขาวนั่นส่งสัญญาณว่าราคากำลังบวกขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้ท่านตัดสินใจว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ถ้าจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคากำลังบวกขึ้นไปนะครับ และมีสัญญาณของขาขาขาบวกจริงๆนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ก็คือว่า ต้องลงทุนแล้วก็ ต้องเก็งกำไรต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่เป็นนัก ดี ซี เอ นะครับ ถ้ามีเงินเงินเดือนสิ้นเดือนออกก็ น่าจะซื้อสะสมเอาไว้ สำหรับตอนนี้นะครับสำหรับ ค่าของคริปโตนะครับ แล้วสัญญาณของเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามจังหวะของฟิโบนัชชีนะครับ เราจะดูจากฟิโบนัชชีนะครับว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดที่ควรที่จะเกิดขึ้นนั้น เขาจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ อ๋ออันนี้เป็นตัว เป็นตัว trend line นะครับ เดี๋ยวเราจะ ย่อให้ดูนะครับว่า ถ้าเส้นฟิโบนัชชี เป็นอย่างนี้ราคาจะจะสูงสุด ยังคงอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ ก็คือสามล้านสี่ ได้สี่ล้านสามนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ยังคงอยู่ที่สี่ล้านสามจุดสูงสุดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปที่สี่ล้านสามนะครับ เพราะนั้นก็ยังคงมีความสุขใจและสบายใจได้นะครับว่า ตัวตัวหลักของ main นะครับ หรือตัวแม่ของตัวคริปโตก็คือ BTC นี่ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้น เมื่อตัวนี้ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปในหลายๆตัวเล็กๆน้อยๆก็จะค่อยๆติดตามขึ้นไปนะครับ ติดตามขึ้นมานะครับ โดย เรายังคงยึดมั่นกับ Luna นะครับ Luna ตอนนี้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ Luna ยู เอส ดี ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ก็ถือว่าเขาย่อลงไปจาก หนึ่งเจ็ด นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีสัญญาณบวกขึ้นมาที่ หนึ่งหก เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ราคากำลังพุ่งขึ้นไป แต่ถ้าเขาจะพุ่งขึ้นไปอย่างจริงจังนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องเป็นสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นสีแดงของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเมื่อไหร่ยังเป็นสีแดงราคายังคงไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น ราคาก็เลย sideway ขึ้นไปตามจังหวะของ อาร์ เอส ไอ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไปจริงๆ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ราคาก็จะค่อยๆโค้งขึ้นไปอย่างจริงจัง เทคนิคการดูนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ถ้าคะแนนเต็มสิบ ตรงนี้ก็ยังมีคะแนนแปด แปดคะแนนนะครับ ถ้าถ้าถึงว่าเต็มสิบทับแปดนะครับแปดส่วนสิบนะครับ ส่วน Luna ที่เป็น ที เอช บี ก็เห็นไหมครับว่าจังหวะสำคัญก็คือตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เริ่มเป็นสีขาว ตัวนี้สัญญาณก็คือเป็นเก้านะครับเก้าทับสิบนะครับ สัญญาณกำลังขึ้นเลยนะครับ กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับเก้าทับสิบนะครับ ตอนนี้ โอกาสที่ก็จะพุ่งขึ้นไป ที่ไป test สำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ที่ลุงตั้งขายเอาไว้ใน ขอให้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 ขายไปในอีกห้าวันนี้นะครับ ภายในอีก ห้า วันก็คือจะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ภายในห้าวันห้าวันให้ได้นะครับ เพราะว่าลุงจะได้ขายอ่ามันเป็น ทุนร้อนนะครับ เป็นเงินทุนร้อนที่ลุงเอามาเล่นนะครับ ก็ จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ ภายใน ห้า วันนี้ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แล้วลุงก็ตั้งขายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งขายไว้ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สองสี่ นะครับ ก็ขอให้เขาพุ่งขึ้นไป เพราะว่า อาร์ เอส ไอ กำลังกำลังขึ้นไปนะครับ แล้วเมื่อไหร่ผ่านที่ผ่านเส้นสัญญาณขึ้นไปได้ ราคาจะค่อยๆกระเถิบขึ้นไป แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีขาว ราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไป อันนี้เป็นจังหวะอันดีนะครับ วันนี้ก็ กึ่งกาว ลูน่าแล้วกันนะครับ เห็นแบบนี้ ท่านก็เห็นว่าน่าจะลงทุนลูน่าแล้วก็เข้าช้อนเอาไว้ตอนนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเราเพื่อความมั่นใจนะครับ เราก็ไปดู time frame สี่ชั่วโมงไปด้วยนะครับ time frame สี่ชั่วโมงก็บอกว่าโอ้โหกำลังขึ้นเลยนะครับ จังหวะนะครับ ของ เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะเป็นฝั่งบวกหรือขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ขึ้นไป ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็กำลังตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นราคาก็เลยจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนั่นเอง นี่คือ หลักการที่เราดูเพื่อ ให้ข้อความหรือ indicator ต่างๆ เป็นตัว support นะครับ ก็กำลังจะบวกขึ้นไปนั่นเองสำหรับตัว Luna นะครับ Luna ก็กำลังจะบวกขึ้นไป ก็เห็นแล้วเราก็มีความสบายใจนะครับว่าภายใน ห้า วันนี้นะครับ ขาต้องไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับลุงถึงจะได้นำเงินร้อนออกไปใช้หนี้นะครับ น่าจะเป็นไปตามนั้นนะครับ ทีนี้แต่ว่าตัว แอล เอ็ม ยังคงติดลบอยู่นะครับ ยังคงลบอยู่ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม ยู เอส ดี ก็ยังคงติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ลบมากเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นสัญญาณของการติดลบนะครับ หลายๆตัวก็เริ่มบวกกลับขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจากตัวไหนตัวไหนกันบ้างนะครับ เก็งง่ายๆเลยนะครับเรามาดูตัว อาร์ อี แซด ดีกว่านะครับ ตอนนี้ราคามันที่อยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด นะครับ กำลังพุ่งขึ้นมา แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดี เพราะอะไรครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหมครับ เขาขึ้นมาอยู่ที่ฝั่งแดนบวก ราคาก็กำลังบวกขึ้นไป ยืนอยู่บนเส้นสัญญาณ แล้ว อาร์ เอส ไอ กำลังตัดเส้นสัญญาณขึ้นไป ถ้าเมื่อไหร่พุ่งขึ้นไปปุ๊บ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปทันที สิ่งทุกอย่างนะครับก็จะค่อยๆเป็นไปตามศีลทานสมาธิภาวนานะครับ ก็คือศีลทานศีลทานปัญญานั่นเองนะครับ ทำปัญญาให้เป็นทำการภาวนาให้เกิดปัญญานะครับภาวนาก็จะเป็นตัว ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมานั่นเอง สรุปสุดท้ายคือสามสิ่งที่ท่านต้องทบทวนในทุกๆวันก็คือการมีศีลการรับการให้ทานแล้วก็การภาวนานะครับ ก็อยู่ที่แต่ละท่านจะคิดได้อย่างไรนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับอย่าลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นธรรมชาติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดถึงเรื่องธรรมชาติสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมันนะครับ มีเหตุมีผลถ้าถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า เราเริ่มจากราคาถ้าจากราคาจะพุ่งขึ้นไปตัวที่จะพุ่งขึ้นไปนำก่อนก็คือ อาร์ เอส ไอ จะต้องพุ่งขึ้นไปอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับและอยู่เหนือเส้นห้าสิบนะครับนี่คือเหตุและผลที่ตามมานะครับ แล้วอาจผลตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องชี้ขึ้นไปแล้วก็อยู่ในโซนของ ฝั่งบวกก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีขาวเป็นแท่งสีขาวราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะดีดราคาขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเขาขึ้นไปสูงสุดที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าหกห้าเจ็ด นะครับห้าแปดนะครับ แล้วมันก็เป็นแนวต้านสำคัญนะครับถ้าจะขึ้นต่อไปมันจะต้องพุ่งทะลุไปที่ ศูนย์จุด หกศูนย์ นะครับเพราะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็คือ มันเป็นเหตุนะครับเหตุเมื่อมีเหตุก็ต้องมีผลตามมานะครับ ก็เข้าเขาของการมีศีลการให้ทานการภาวนาครับ นี่คือจังหวะจากโคนต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราเห็นตรงนี้นะครับมาดูที่ SIX นะครับ SIX ตอนนี้ราคาเริ่มกลับขึ้นมาหลังจากที่มันย่อลงไป ตอนนี้โอกาสเขาจะดีดกลับขึ้นมาได้แล้วหรือยัง เรามาตัดสินใจจาก SIX นะครับ โดยนะครับวิธีการดูก็คือ เราจะต้อง ลากเส้นนะครับเส้น trend line นะครับ เส้น trend line นะครับเส้น trend line ที่จะเกิดขึ้นต้องให้มันตัดกันสาม นะครับ ให้มันตัดกันสามเส้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ลากเส้น trend line อีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้มันตัดกันสามเส้นขึ้นไปเช่นเดียวกัน ตัดสามเส้นขึ้นไป ถ้าราคามันจะพุ่งขึ้นไปต้องยืนอยู่เส้น trend line เส้นแรกที่เราลากนะครับ มุมสามเหลี่ยมที่มัน เป็นมุมสามเหลี่ยมเข้ามากันนั่นคือจังหวะที่มันจะต้องเลือกข้างนะครับ ถ้ามันเลือกข้างขึ้นเราก็ต้อง follow ต่อไปนะครับด้วยการดูนะครับ ราคาทำไมมันถึงจะเลือกข้างล่ะครับ ก็เพราะว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังจะขึ้นไปตัดเส้น Signal และยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เริ่มเป็นสีขาว และราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าให้คะแนนนะครับ สิบ เต็ม ก็จะให้ประมาณสัก แปด เพราะว่าอะไรครับ ราคามันยังไม่พุ่งขึ้นไปนั่นเอง อ่าลุงเทรดคริปโตก็ให้ประมาณราคาไว้ที่ แปด คะแนน ในวันนี้นะครับของ SIX แต่ถามว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปหรือเปล่า เราก็ต้องไปดูที่ time frame สั้นลงไปอีกคือ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นครับ สัญญาณของมันเป็นแนวโน้มใดนะครับ สัญญาณของมันยังไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันมีแรงที่จะขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ แรงของมันมีโอกาสที่ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ จากสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแน่นอน เพราะว่ามันกำลังก่อตัวนะครับ กำลังที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็รอ อาร์ เอส ไอ ก็มารอจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็มารอ แต่ว่าตอนนี้มันชี้หัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อีก สี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็ต้องรอให้สัญญาณของทุกสิ่งทุกอย่าง ชี้ชัดออกมานะครับ ก็ต้องรอให้ อาร์ เอส ไอ ชี้พุ่งขึ้นไปเลยเส้น ห้าสิบ ราคาก็จะพุ่งเลยขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็ต้องรอกันต่อไปและลุ้นต่อไปนะครับสำหรับตัว ตัว SIX นะครับ ตัว SIX นะครับ ถ้าเราจะให้ราคามันกลับขึ้นไปจริงๆ ให้ราคามัน turnaround กลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเมื่อท่านเห็นแบบนี้นะครับ ราคามันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดมันผ่านตรงนี้ไปได้นะ ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ มันจะ เด้งไปที่ จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าสี่ บาทนั่นเองนะครับ จากตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดหกแปด ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็เป็นกำไร แต่ราคาตอนนี้ก็คือรอจังหวะพุ่งขึ้นไป เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็ ต้องเอาใจช่วยกันต่อไป แต่ตอนนี้ก็คือลุงกาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ หลังจากที่ลุง cut loss ออกไปนะครับ cut loss ออกไป ก็ ต่ำลงมานะครับ ก็ลุงก็ cut ไปที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก่อนที่มันจะลงมาที่ ศูนย์จุดหก เพราะนั้นถ้าลุงจะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็เข้าได้ในตอนนี้ที่มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ก็ถือว่าเป็นราคาต่ำที่น่าสนใจแล้วราคาก็กำลังจะกลับขึ้นไป ครับก็ ก็นี่ก็คือจังหวะของการที่เราจ้องแล้วก็แอบดูจังหวะ ว่า แนวโน้มที่มันจะขึ้นหรือมันจะไซด์เวย์ไปข้างอะไรยังไง เราถ้าเกิดเราจ้องจังหวะของมันอยู่ก็ จังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่ควรเข้าแล้วก็เก็งกำไรต่อไป อันนี้ก็เล่ายกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับ ส่วนหลายๆท่านก็ดู ETH นะครับ ดูจังหวะของ ETH ด้วยนะครับ ETH เดิมทีอยู่ที่ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น นะครับดอลลาร์กับบาทนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาที่ แสนสอง แล้วนะครับ แล้วจังหวะถัดไปก็จะไปที่เท่าไหร่ เมื่อจังหวะของเขากำลังพุ่งขึ้นไปเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะพลิกกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วมีโอกาสจะเดินทางไปที่เท่าไหร่นะครับ จากฟิโบนัชชีล่าสุดนะครับ สูงสุด แล้วก็ลากลากต่ำสุด มันดูเหมือนว่าจะดีขึ้นไปแรงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากท่านนักลงทุนเก็งกำไรล่วงหน้านะครับมันจะไปที่แสนหกนะครับ จากแสนสองตอนนี้นะครับ แสนสองหมื่นหกพันบาท มันจะขึ้นไปที่แสนหก สองพันบาท อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดท่านมีทุน ก็ลอง ตัว ETH ดูนะครับแล้วสัญญาณของมันก็ดูไม่มีเสียไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่จะพุ่งขึ้นไปทั้งสิ้น ทีนี้ถ้าเกิดมาพุ่งขึ้นไปที่แสนหกตัวตัวคริปโตก็น่าจะไปที่ สี่ล้านสามนะครับ ทุกอย่างมันจะตามขึ้นไป มีเหตุมีผลเช่นนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับศีลทานภาวนา ขอให้เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้วก็ทุกคนก็ ก็จะมีบารมี มีแต่สิ่งดีๆนะครับคิดดีทำดี ปฏิบัติดีเห็นเห็นดีกับความชอบที่เป็นเรื่องดีๆนะครับก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆให้กับทุกทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและความ ห่วงใยนะครับก็ขอทุกคนจัดการ mindset ของตัวเองให้อยู่ในกรอบให้อยู่ ในทิศทางที่มีโอกาสที่จะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เราจะต้อง ความคิดหรือมีสติปัญญาด้วยตัวของเราเองท่านก็ โปรดเชื่อตัวเองนะครับอย่าเชื่อลุงนะครับลุงก็เล่าให้ท่านฟังท่านก็นำสิ่งที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปนี่ไปไปปฏิปต่อให้เกิดสติเกิดสัมปชัญญะ ในการเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวท่านเอง ด้วยความเคารพเอาไว้พบกันในคลิปเด็ดถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
จะมาเทคคริปโตว่าไงดูแนวรับแนวต้านจากคาตลอดมองรอจังหวะโอกาสนับเทรับคนสำคัญ ลุงเทพคริปโตว่าไง